เครื่องบินลำดังกล่าวซึ่งมีหมายเลข สามสิบห้า ถูกไฟไหม้ทั้งลำ โดยยังไม่สามารถสรุปได้ว่าจะกู้กลับมาใช้งานได้หรือไม่ เครื่องบินซู สามสิบ เอส เอ็ม ซึ่งมีมูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐถือเป็นการสูญเสียทางวัตถุและเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญสำหรับกองทัพรัสเซีย ปูตินถูกหยามชัดๆ ซู สามสิบ เอส เอ็ม ถูกเผากลางสนามบินคลังกระสุน Area ห้าสิบเอ็ด วอดไปอีกครึ่งหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในค่ำคืน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่นะครับที่รัสเซียมีการใช้ขีปนาวุธมีการโจมตีขนาดใหญ่มีการโจมตีถึงสองระลอกในการโจมตีนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง สิบเก้านาฬิกาของค่ำคืน ยี่สิบสาม ต่อเนื่องไปถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่มีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์สำคัญตู เก้าห้า เอ็ม เอส ตู หนึ่งหกศูนย์ นี่แหละครับ เก้า ลำบินขนขีปนาวุธมาโจมตียูเครนแต่ยังดีนะครับที่ระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตยังสามารถสกัดกั้นได้แม้ว่าจะไม่หมดไปทั้งหมดนะครับแต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนั้นก็ ไม่มากมายเท่าไหร่ในเรื่องของความสูญเสียแต่มันจะไปหนักที่มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนท่านผู้ฟังครับถ้าเผื่อไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับรับรองเหตุการณ์คืนครั้งนั้นนี่แหละครับกรุงเคียฟเละแน่นอนเพราะว่าด้วยจำนวนขีปนาวุธถึง เจ็ดสิบ ลูกนี่แหละครับไม่มีทางที่มันจะรักษาเมืองไว้ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ยูเครนนี่แหละครับมุ่งไปจัดการต้นตอของการใช้ขีปนาวุธต่างๆนั่นก็คือการไปทำลายคลังอาวุธต่างๆที่มีอยู่ในภูมิภาคต่างๆของรัสเซียท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่รัสเซียนี่แหละครับมีคลังกระสุนขนาดใหญ่ที่รับผิดชอบโดยสำนักงานขีปนาวุธและปืนใหญ่หลักนี่แหละครับหรือว่า จี อาร์ เอ ยู นั้นมีอยู่จำนวน สิบเอ็ด คลังในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละครับมันถูกไปทำลายไป สาม คลัง นั่นก็คือคลังที่ ยี่สิบสาม คลังที่ หกสิบเจ็ด และก็คลังที่ หนึ่งร้อยเจ็ด มันเหลืออยู่ปัจจุบันอยู่ แปด คลัง รวมถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่ไปโจมตีคลังเก็บอาวุธพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด นี่แหละครับมันดูเหมือนว่าเป็นผลงานที่มันเกิดขึ้นการโจมตีครั้งนี้ยังไม่มี สัญญาณยืนยันชัดเจนนะครับว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นกับคลังกระสุนขนาดใหญ่ต่างๆเหล่านี้นี่เลยครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นความผิดพลาดของตัวมันเองหรือว่ามันถูกโดรนของทางฝั่งยูเครนโจมตีท่านผู้ฟังครับถ้าเผื่อคลังกระสุนขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับมันถูกโจมตีด้วยโดรนนี่แหละครับมันจะกลายเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ความสามารถของระบบป้องกันของรัสเซียนั้นมันไม่สามารถคุ้มกันอะไรได้ท่านผู้ฟังครับการโจมตีที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไปทำลายคลัง กระสุนคลังอาวุธขนาดใหญ่ถึงสามคลังซึ่งมันจะเกิดขึ้นในภูมิภาคด้านตะวันตกของ รัสเซียภูมิภาคด้านตะวันตกก็บริเวณพื้นที่ เลย ไบอันขึ้นไปนี่แหละครับเลยเคิร์ดขึ้นไปมันกลายเป็นว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นสามคลังขนาดใหญ่มันทำให้ความสามารถการใช้กระสุนปืนขีปนาวุธของรัสเซียนั้นลดลงเป็นอย่างมากจากที่มีการใช้งานวันหนึ่งกว่า สี่หมื่น นัดนะครับมันลดเหลือครึ่งหนึ่งเหลือเพียง สองหมื่นสามพัน นัดเท่านั้นเองในช่วงหลังๆที่มีการใช้งานนั่นหมายความว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากคลังกระสุนสามแห่งเหล่านี้นี่นะครับมันไปจำกัดความสามารถในการโจมตีของกองทัพรัสเซีย ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ล่าสุดที่มันมีรายงานการระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นที่คลังกระสุนพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด สองวันติดนี่เลยครับซึ่งมันก็จะอยู่ห่างจากชายแดนห่างจากกรุงมอสโกเพียง หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาคลังกระสุนคลังอาวุธขนาดใหญ่แห่งนี้นี่นะครับ ตามแบบแล้วมันออกแบบให้มีความจุถึง สองหมื่นสองแสนหกหมื่น ตันนะครับภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดที่เรานำมาเผยแพร่กันนี่แหละครับมันเห็นความเสียหายเกิดขึ้นในบริเวณกว้าง พื้นที่เป็นบริเวณกว้างพื้นที่ตรงกลางนี่แหละครับแม้จะยังไม่มีรายละเอียดและก็ปริมาณการสูญเสียการเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่มันก็จะทำให้ความสามารถในการโจมตีของรัสเซียนั้นลดลงอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับข้อสังเกตลำดับสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือคลังอาวุธ จี เอ ยู ห้าสิบเอ็ด แห่งนี้เนี่ยครับมันเป็นคลังกระสุนขนาดใหญ่และอยู่ใกล้เมืองหลวงมากที่สุดเพียง หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนั่นหมายความว่ามันควรมีระบบป้องกันภัยอากาศที่หนาแน่นควรมีปริมาณในบริเวณเพราะว่าคลังแห่งนี้เป็นพื้นที่ตามแนวรัศมีบริเวณแนวชายแดนแนวที่ต้องมีการวางระบบป้องกันไว้อย่างหนาแน่นนี่แหละครับเพื่อ ปกป้องเมืองหลวงของรัสเซียนั่นก็คือกรุงมอสโกแต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่มีสัญญาณการป้องกันใดๆเกิดขึ้นอันสัญญาณที่มันเกิดขึ้นจากระบบป้องกันต่างๆของรัสเซียที่เลื่องชื่อไม่ว่าจะเป็นระบบบุ๊กทอเป็นแพนเซอร์ เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย เนี่ยครับกลายเป็นว่าถ้าเผื่อมีโดรนบินเข้ามาโจมตีในบริเวณพื้นที่ Area ห้าสิบเอ็ดนี่เลยครับมันบินเข้ามาโจมตีได้อย่างง่ายดายหรือถ้าเผื่อมันมีอย่างเช่นระบบป้องกันภัยอากาศแพนเซอร์ เอส วัน นี่เลยครับ มันก็ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีปริมาณไม่เพียงพอที่จะจัดการโดรนของยูเครนที่บินเข้ามาในพื้นที่ได้แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับถ้ามันถูกโจมตีด้วยโดรนตามที่ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายงานนะครับว่ามีโดรนอยู่สี่ลำบินอยู่เหนือศีรษะของเขานั้นมันก็จะหมายความว่าระบบป้องกันของรัสเซียนั้นมันน่าห่วงขนาดไหน แม้แต่พื้นที่สำคัญสำคัญกลางใกล้ๆเมืองหลวงนี่แหละครับมันยังไม่สามารถป้องกันไว้ได้นับระยะทางจากชายแดนกว่าหกร้อยกิโลเมตรนี่แหละครับระยะทางขนาดนี้เรดาร์ที่ทันสมัยของรัสเซียนั้นที่มีมูลค่าเป็นร้อยๆเป็นพันๆล้านเหรียญนั้นมันควรจะตรวจจับได้และก็สามารถบริหารจัดการทำลายได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์สำคัญใกล้เมืองหลวงแต่กลับกลายเป็นว่าโดรนนั้นมันมีประสิทธิภาพมากกว่าระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั้นมันมีประสิทธิภาพมากกว่าจึงมองได้ว่านะครับช่างเทคนิคของยูเครนนี่นะครับมีความสามารถมากกว่ารัสเซียมันจึงเล็ดลอดฝ่าระบบป้องกันต่างๆจนมาถึงเป้าหมายได้แม้จะยากแค่ไหนก็ตาม ท่านผู้ฟังครับกลายเป็นว่าต่อจากนี้ไปถ้าเปิดยูเครนสนใจหันมาโจมตีเมืองหลวงอย่างกรุงเคียฟกรุงมอสโกของรัสเซียนี่แหละครับที่เหมือนกับที่รัสเซียโจมตีกรุงเคียฟนั้นมันก็จะทำได้อย่างง่ายดายไม่ใช่เรื่องยากที่ยูเครนจะทำแต่ดูเหมือนว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญของยูเครนนั้นไม่ต้องการไปสร้างความเดือดร้อนเหมือนที่รัสเซียทำเพราะฉะนั้นการโจมตีจึงมุ่งเน้นหนักไปที่คลังอาวุธคลังกระสุนสนามบินต่างๆนี่แหละครับเป็นสำคัญ ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์เหล่านี้มันจึงกลายเป็นหายนะชัดๆของคลังกระสุนรัสเซียที่เหลืออยู่นับถูกทำลายไปหนึ่งมันก็เหลืออยู่แค่เจ็ดคลังเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี่เลยครับคลังที่เหลือนี่เลยครับมันก็จะยังกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีในการทำลายอยู่ต่อไปหากยังไม่สามารถป้องกันคลังกระสุนที่เหลือเจ็ดแห่งเอาไว้ได้มันก็จะกลายเป็นเหยื่อของการโจมตีรัสเซียต่อไปเพราะยูเครนนั้นก็รู้ตัวดีนะครับว่าการทำลายคลังกระสุนต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะไปจำกัดการโจมตีจากทางฝั่งของรัสเซียที่เน้นไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนและศักยภาพของโดรนยูเครนนี่แหละครับมันก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นในปัจจุบันในเรื่องของการนำไปใช้งานที่สามารถนะครับหลบหลีกฝ่าระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียได้การโจมตีครั้งต่อไปนี่แหละครับยูเครนนั้นอาจเบนเข็มเบนเป้าหมายไปโจมตีโรงงานคลังอาวุธอิสคันเดอร์นี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นอาวุธสำคัญที่ก่อความเสียหายให้กับยูเครนอยู่ปัจจุบันในปัจจุบันนี้เพราะว่าสถานการณ์ที่ระบบอิสคันเดอร์นี่แหละครับมันสามารถหลบเลี่ยงหลีกเรดาร์ได้นะครับมันสามารถหลบระบบป้องกันภัยอากาศได้มันกำลังกลายเป็นปัญหาสำคัญที่อิสคันเดอร์รุ่นใหม่ๆนี่เลยครับมันเป็นภัยคุกคามต่อเมืองต่างๆของยูเครนโดยเฉพาะขีปนาวุธมาจากเกาหลี เค เอ็น ยี่สิบสาม นี่เลยครับตามข่าวดูเหมือนว่าได้รับการพัฒนาอัปเกรดนะครับแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไปอีกขั้นหนึ่งที่ทำให้มันนั้นสามารถปล่อยเป้าลวงในจังหวะสุดท้ายได้มันจึงกลายเป็นว่ามันสามารถไปโจมตีได้โจมตีเป้าหมายได้สำเร็จนั่นเองซึ่งโรงงานผลิตจรวดอิสคันเดอร์นี่เลยครับมันก็จะอยู่รายล้อมกรุงมอสโกนี่แหละครับดังนั้นการโจมตีคลังอาวุธ Area ห้าสิบเอ็ดนี่แหละครับมันจะกลายเป็นโมเดลต่อไปที่ยูเครนนี่แหละครับบินไปโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นยุทธปัจจัยที่รัสเซียนำมาใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับรายงานล่าสุดมันมีกลับกลายเป็นว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นกับทางฝั่งรัสเซียอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกับสนามบินของรัสเซียที่ถูกโจมตีอีกครั้งนะครับนั่นหมายความว่านะครับสนามบินแห่งนี้นั้นก็ไม่มีระบบมาตรการป้องกันอะไรที่มันดีเพียงพอในการป้องกันทรัพยากรอันล้ำค่าต่างๆเหล่านี้โดยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ Rostov on Don Central Air Base นี่แหละครับมันเป็นเหตุการณ์เผาทำลายเครื่องบิน
ซูสามสิบเอสเอ็ม
รบซูสาม เอ็ม ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐได้อีกครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันก็มีรายงานการเผาซูสามสิบสี่ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่แถบนี้เนี่ยครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นหมายความว่าการคอร์รัปชันระเบียบที่ไม่เคร่งครัดนะครับความละหลวมนี่นะครับมันกำลังกลายเป็นเหตุผลสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญที่ปล่อยให้คนนี่แหละครับแอบเข้าไปก่อวินาศกรรมได้อย่างง่ายดาย ท่านผู้ฟังครับเครื่องบินลำดังกล่าวมันมีหมายเลขสามสิบห้าถูกไฟไหม้ทั้งลำติดที่ปลายหางโดยตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับว่าจะสามารถกู้กลับคืนมาได้หรือไม่สำหรับเครื่องบินซูสามสิบ เอส เอ็ม มีมูลค่าสูงถึงห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐถือเป็นการสูญเสียทางวัตถุและก็เชิงสัญลักษณ์ครั้งสำคัญสำหรับกองทัพรัสเซียอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าสื่อของรัสเซียจะนิ่งเฉยหรือว่าลดความสำคัญของเหตุการณ์แต่หน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมยูเครนก็ยืนยันชัดเจนถึงการทำลายล้างดังกล่าวและระบุนะครับว่าเป็นผลงานจากการต่อต้านภายในของรัสเซียที่เพิ่มขึ้นเรียกได้ว่าเกลือเป็นหนอนนั่นเองนี่แหละครับการกระทำล่าสุดนี่แหละครับมันสะท้อนให้เห็นถึงกระแสต่อต้านบุคคลต่างๆของกลุ่มต่างๆที่เจมใจต่อต้านเคมลินมากขึ้นในสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน ลอสตอฟออนดอนนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับการส่งกำลังบำรุงทางทหารและก็การบังคับบัญชาของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเขตทหารทางตอนใต้นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากในการปฏิบัติการต่อยูเครนการโจมตีหรือว่าการก่อวินาศกรรมที่ประสบความสำเร็จในฐานทัพดังกล่าวนี่แหละครับไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายในเชิงยุทธวิธีเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองอีกด้วยซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าแม้แต่ในใจกลางของเมืองหลวงรัสเซียก็ยังมีการต่อต้านเกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นี่แหละครับมันที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับโดยปูตินนั้นอาจจะไม่สามารถจัดการได้มันจะกลายเป็นว่าหายนะนี่แหละครับที่มันเกิดขึ้นในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนที่ปูตินนั้นต้องประสบพบเจอไม่ช้าก็เร็วโดยเฉพาะการคอร์รัปชันนี่แหละครับที่เกิดขึ้นอย่างหนักในระบบราชการเผด็จการที่ระเบิดเกิดขึ้นอย่างหนักที่มีมักมาพร้อมกับรัฐบาลเผด็จการไทยเราเองตอนนี้ก็กำลังเจอ พิษคอร์รัปชันอย่างหนักเหมือนกันนี่แหละครับที่มาจากรัฐบาลเผด็จการรัฐบาลทหารอย่างเช่นตึกสนงที่มันถล่มลงนี่แหละครับมันเป็นตัวฟ้องชัดเจนเลยนะครับว่าคอร์รัปชันของไทยนั้นมันเกิดขึ้นทุกหน่วยงานแม้แต่หน่วยงานสตงเองซึ่งควรจะตรวจสอบคนอื่นว่าตัวเองนั้นมีความบริสุทธิ์มากกว่าใครเพื่อนแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเองนั้นเน่าในเพราะว่าคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นก็จนทำให้ตึกพังเนี่ยแหละครับแสดงออกชัดเจนที่สุด